มีรอบค้างพี่เนี่ยรอบลิ้นเร่งค้าง นี่นะ เนี่ยไม่เบาด้วย
สักพักหนึ่งอ่ะพักใหญ่ๆ
เนี่ยรอบลิ้นเร่งค้างให้เช็คลิ้นเร่งก่อนเบื้องต้น เนี่ย แล้วก็ มีเสียงเครื่อง มีเสียงเครื่อง
แต่ก็ต้องดูนะครับว่าเครื่องมันดังมาจากจุดไหนเช่นจุดข้างหรือเปล่านะครับต้องแยกอีกทีหนึ่งครับ
แล้วก็ล้อหลังหมุนตลอดเลย รอบเร่งค้าง รอบเร่งไม่หายด้วย เนี่ยแบตขึ้นไอเนี่ยขึ้น14มัดไฟปกติเนี่ย แต่ว่ารอบเร่งค้าง ไม่ลงด้วยค้างเลย เรามาดูลิ้นนะครับ นี่นะชัดเจนเลยนะ หลังจากคลิปที่เมื่อกี้นะครับที่เราเทสให้ดูนะว่าใบลิ้นรั่วนะครับเราก็ตั้งใบให้ใหม่ครับ นี่ครับ ผมเคยทำคลิปตัวตั้งรอบเดินเบาหลายคลิปมากนะครับเกี่ยวกับวิธีการใส่และวิธีการตั้ง วันนี้มาเจออีกหนึ่งอันครับ ไม่มีสปริงนะครับไม่มีสปริงตัวตั้งรอบเดินเบานะครับ แจ็คพอตเจอข้างในอีกครับ cable tie รัดไว้อีกต่างหากนี่ รอบมันเลยค้างครับนี่ ให้ดูชัดๆเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราให้เจ้าของดู
หลังจากที่เราแก้หลายจุดแล้วครับก็รีวิวได้ครับ
รอบเดินเบาจะต้องกลับที่เดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ สามารถส่งงานได้ครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับเพื่ออัปเดตคลิปดีๆขอบคุณครับ